โอม นะมัส เวสสุวรรณ หะเร หะเร เวสสุวรรณ เอหิ ตัสสะยะ โอม นะมัส เวสสุวรรณ หะเร หะเร เวสสุวรรณ เอหิ ตัสสะยะ โอม นะมัส เวสสุวรรณ หะเร หะเร เวสสุวรรณ เอหิ ตัสสะยะ โอม ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ ด้วยจิตศรัทธา เคารพนับถือยิ่ง องค์พ่อเป็นผู้ดูแลโลก ทรัพย์สินของโลก ตรวจตราป้องกัน ควบคุมดูแล รักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัย และจับกุม ปราบปรามผู้ที่ทำผิดกฎในธรรม ปราบปรามคนชั่ว ส่งเสริมคนดี ปราบปรามผีชั่ว ส่งเสริมผีดี และองค์พ่อยังเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบอันใหญ่หลวง ในการดูแลคุ้มครอง ช่วยเหลือให้เกิดความสงบสุขแก่ชาวโลก เป็นตำรวจโลก พิทักษ์สันติราษฎร์ คงความยุติธรรม บัดนี้ลูกขอตั้งจิตอธิษฐาน มีความยุติธรรม จะช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ปลดทุกข์ให้ท่าน สุขนั้นถึงตัว บัดนี้ขอบารมีองค์พ่อโปรดเมตตาประทานทิพยาน ประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ ขอความคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล สิ่งที่คิดดี ทำดี ขอให้ได้ผลดี ปราศจากสิ่งร้าย อันตรายจากคนพาล สาธุ สาธุ โอม